ที่นี่สถานี Banpong ที่นี่สถานี Banpong ผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะลงที่สถานี Banpong ก่อนลงจากขบวนรถโปรดตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่านที่นำติดตัวมานำลงให้ถูกต้องและครบถ้วนด้วยครับ ขบวนรถจอดเทียบชานชาลาที่หนึ่งเป็นขบวนรถธรรมดาที่สองหกสองอยู่รับส่งผู้โดยสารต้นทางสถานีหัวหินปลายทางสถานีกรุงเทพครับผู้โดยสารที่มีตั๋วโดยสารเดินทางไปกับขบวนรถเที่ยวนี้โปรดนำสิ่งของและสัมภาระของท่าน ขึ้นไปจัดหาที่นั่งบนขบวนรถให้ที่เรียบร้อยเลยครับ
อืมเนี่ย
และเมื่อขบวนรถเที่ยวนี้ออกจากสถานี Banpong ไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีชุมทางหนองปลาดุก สถานีคลองบางตาล สถานีโค้งมะเดื่อ สถานีพระนครปฐมเป็นสถานีตามลำดับต่อไปครับ สถานี Banpong ในนามการรถไฟแห่งประเทศไทยต้องขอขอบคุณผู้โดยสารทุกท่านที่เลือกใช้รถไฟเป็นยานพาหนะในการเดินทาง ขอให้ผู้โดยสารทุกท่านเดินทางสู่จุดหมายปลายทางโดยสวัสดิภาพ และหวังว่าการเดินทางครั้งต่อไปการรถไฟจะมีโอกาสได้รับใช้ท่านอีก ขอขอบคุณครับ